พุทธธรรมนายคาถาดับโลก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสุสุ ละละละ ทาทาทา โออัสสะ อะอะอะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มะอะอุ อุอะมะ นะมะสัจจัง มะราตะมะมะ ระสะมะยัง หิริโอตัปปะ สัมปันนา สุกะธัมมะ สมาหิตา สันโต สัปปุริสา โลเก เทวธัมมาติ วุจะเรติ มาระสัจจัง มาระสัจจัง มารัตตะนัง มาระสุทธัง มาระเตชัง มาระสิทธิกัมมัง ทิตะทิรา มันทะโส กะสิลา กะละลาสติ โสจะทิโห กะนะตะเน พุทธะเย จะมังมาติโท ทานะโส ปัตตะโส สัทธาคารังโช โสอะจะนัง ตะโตกันนัง เทริยะมาเห มะระทะตา มาระกะตะเล ระวะชาตา ปุระปุรา พระคาถานี้เอาไว้ดับทุกข์ ดับร้อน ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับโลภะ ดับโทสะ ดับโมหะ ดับริษยา ดับความเร่าร้อน ให้สงบเย็นเป็นสุข หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย